เวลาผ่านะครับ แอร์ใหม่
สวยครับตัวนี้มีตัวเลขด้วย
มีโชว์อุณหภูมิครับ ไม่หลอก เจ้าของห้องแน่นอน ถ้าไม่เย็นก็คือไม่เย็นครับ <laughs> ง่ายไหม
ตัวเลขตัวเริ่มเลยตัวนี้
โชว์อุณหภูมิแน่นอนถ้าไม่เย็นรู้สึกตัวเลยแหละ ว่าไม่เย็น
ประกันคอยอะไรปีหนึ่ง
แบบช่างปูแล้ว รับประกันตลอดชีพเลยว่ะ
จริงหรือเปล่า ถ่ายอยู่ด้วยนะ
น้ำยาหมดไหม
ฮะ
น้ำยาหมดไหม
ไหน
ไม่น้ำยาใน คอยร้อนอ่ะ
โอ้ยไม่เหลือแล้วครับ
เกลี้ยงเลยเหรอ
ถอดเอาขากันนะครับขากัน
ออกมานิดนึงอ่ะ แทบไม่มีเลย
น้ำยาไม่เหลือแล้ว ถ้ารั่วก็รู้อยู่แล้วไม่เหลือ เดี๋ยววัดกัน
แสดงว่ารูไปเริ่มเลยเนี่ย
วัดระยะห่างของขากันนะครับ เท่าไหร่ กลางท่อนะครับ จากขา9เซนเนาะ9เซนติเมตร ปั๊บ กลางท่อ9เซนติเมตรนะครับ ก่อนเสียบจะเยอะนิดนึง ทำท่าทำทางกันนะครับ9 เซนติเมตร
คล่องแคล่วว่องไววันนี้
อ๋อต้องกลางท่อสิ เอาแล้วไงให้งง กลางท่อนะครับท่อมีอยู่แล้วนะครับเจาะ ไว้อยู่แล้วนะครับอันเดิม ขีดไว้ก่อน9เซน
เอาว่าหายไปไหน
9เซนติเมตร โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องจับระดับน้ำก่อน
เป็นน้ำไหลด้วย
เพื่อต้องการระดับนะครับให้ได้ เสมอกับรูน้ำทิ้งนะฮะ ให้ได้ศูนย์กลางนะครับ ด้านบนน่าจะ เหลือใกล้เคียงตัวเดิมแหละ โอเค ตรงเนาะ
โอ้โหระดับน้ำมันก็ต้องตรงเลย
ให้ได้ศูนย์กลางนะครับแล้วขีดเลยครับ ใส่สองอยู่ไหมเนี่ย โอเคยังอยู่นะ เพื่อความตรงนะครับขีดเลย
ยึดง่ายด้วยมีนิดเดียว
นี่ พื้นที่ จำกัดนะครับตัวนี้ ระหว่างเสียบก็ 5-10 เซนได้อยู่ ก็นี่เลย นี่นะ
ผมว่าแล้วผมนอนอะไรคึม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 
ขีดตัวนี้ไปกัน เอาไว้เล็งกันนะ เราจะยิงยึดนะครับ ยิงได้เลยนะครับเป็นไม้
รุ่นน้องผมว่ามันเอาฟอร์จูเนอร์ตาย แล้วเอาส่งห้าง
โอเค
ฟอร์จูเนอร์
ยึดชั่วคราวกันสักตัว
นี่ไงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
แชร์ขันกันนะชั่วคราวกัน จะยิงได้ง่าย
ผมทำขายอยู่ผมบอกว่าจะซื้อ
ตัวนึง
แสงขาว อันนี้อะไรเนี่ย เอามาทำไมอ่ะ
ตอนนี้เครื่องคุณแรงแล้วครับเนี่ย เรายึดได้ตำแหน่งแล้วนะครับ
ไป
ใช้ หัวยิงแล้ว เปิดแล้ว
รถเรารถเสร็จเลย ทำอะไรยังจอดอยู่ข้างในเหรียญอยู่เลย
ไม้ก็จะสบายนะ
นี่เสร็จ ขอทำเครื่องก่อนแล้วก็
ต้องยิงหลายตัวเลยนะ การให้ยึด รับน้ำหนักนะครับ
เช็คกันขั้นเลย ถอดแก๊สออกนะ
มา ไปสาย จะมีสายไฟเดี๋ยวต้องต่อสายไฟกันนะ อันนี้ดัดท่อเลยครับ ไม่ตรงนะ ออกไปเลยนะครับนี่ แล้วก็ต้องต่อสายไฟกัน แกะเทป เป็นรอยนะครับ ฝานิดนึง เปิดร้อยสายเลยนะครับเดี๋ยวจะลำบาก ต้องแยกด้านนอกเลย
กิติศักดิ์แอร์ปิ่นเกล้า
กูก็มองว่าเออ
กิติศักดิ์แอร์ปิ่นเกล้า
ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน ไม่นัดวันนี้เนี่ย
เออผมไงผมเคยด้วย
เจ้าหนูเอาสายไฟมา
กลัวอีก เออ
ครับเราต้องต่อสาย คำสั่ง รีเลย์กันนะครับ ต่อเลยเดี๋ยวมันจะลำบากในการต่อนะครับ ระหว่างเราจะร้อยสายไฟลำบาก จะใช้ 2.5 นะครับ VF 2.5 บางกอกเคเบิลนะครับ ร้อยด้านหลังนี่นะครับ จะมีรูอยู่ ประมาณนี้ ต่อเลยครับ ล็อกสายนิดนึง สายไฟจำตัวโน้นอยู่แล้ว ต่อ terminal นะครับ นี่เป็นลายกันแล้วนะ2เป็น N นะครับแล้วก็กาวนะ กาวเราไม่ได้ใช้ นั่นนะครับ แล้วก็น้ำตาล2ก็ สีน้ำเงินสีฟ้านี่นะฮะ เป็น N โอเคแล้วก็ล็อก ต้องร้อยก่อนนะครับไม่งั้นต่อลำบากนะครับ <coughs> ใส่ก่อนจะง่ายนะครับเวลาสวมเข้าไปแล้ว
อ๋อเออถนนไหนเป็นถนนสี่เลน
โอเค ลอยนะครับแล้วก็ เตรียมแยกไป ตรงนี้ก็ ไม่ตัดปัญหาเดี๋ยว เราก็พันเทปหรือพันเทปเทา เพื่อเวลาเสียบเข้าไปจะได้ไม่ต้องเจ็บงานเยอะ เอาเทปมาใช้ดีกว่าทิ้งนะครับ ก็นำทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ใส่ไฟไว้ด้านบน ทีนี้ก็พันเทปเทาไปก่อน สักหน่อย เก็บงาน มากนะครับ
เย็นยังอ้าวปิดประตู
อ๋อปิดไว้เสียงหนังมันเข้าเสียงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ปิดไปแล้วร้อนจีเลย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวนี้อะไรทำอะไรนิดหน่อยก็ลิขสิทธิ์ ต้องระวังต้องระวัง โอเคอันนี้ก็แย่สายไปเลยนะครับ ต่อไปกันไปต่อข้างนอกอีกทีไม่งั้นมันจะต่อลำบาก เตรียมยกสวมนะครับ ตัวนี้ก็ตามสบายเลยครับ
นี่ทำไมคนเดียวได้เลยเนี่ย
มันก็ติดคนเดียวได้อยู่แล้ว มันเบาไง เพราะว่าติดคนเดียวนะ ถ้างานมันง่าย งานมันยากก็คุยกันอีกที จับสวมหน่อยที่ดู บอกว่าไม้ไม่ทะลุนะเก้าอี้เนี่ย
แหม
โอเค
พูดประชดมัน
ก็วางเกียบไป
โฟมมันนี่อยู่อะ โฟมมันย่นอยู่อะ ข้างใน
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปดึงนอกได้ เกี่ยวขาเลยกัน ล็อกบนให้ลงก่อนนะครับ
ฝั่งนี้
อะไรยกได้ โอเค ต้องรุนแรงหน่อย โอเคแล้ว เดี๋ยวด้านนอกแล้ว กี่นาทีแล้ว
11
ฮะ
11
โอเคตามตอนต่อไปครับ